สวัสดีครับ ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Detective Code M ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งการสืบสวนสอบสวน ไขปริศนาคดีสุดซับซ้อนที่ท้าทายความคิดของคุณ ผมนักเล่าเรื่องนิยาย ผู้ที่จะพาคุณท่องไปในเขาวงกตแห่งเงื่อนงำเปิดเผยความจริงที่ซ่อนเร้น และในวันนี้เราจะมาเริ่มต้นคดีที่จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้างกับคดีที่เกี่ยวพันกับกล่องอัญมณีอีซ่อนเงื่อนกล่องเครื่องประดับธรรมดา ที่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมอันน่าสยดสยอง เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนที่ฝนพรำณคฤหสถานตระกูลวรเศรษฐ์คฤหสถานเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขารายล้อมด้วยป่าทึบ และบรรยากาศอันวังเวง เสียงฟ้าร้องคลื่นคลื่นสลับกับเสียงลมหวีดหวิวที่พัดผ่านช่องลม ราวกับจะบอกเล่าถึงลาร้ายบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่มีใครคาดคิดว่าค่ำคืนอันเงียบสงบนี้ จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคดีฆาตกรรมอันลึกลับซับซ้อนที่จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้องไปตลอดกาล เรื่องราวทั้งหมดเริ่มขึ้น เมื่อมีรายงานการเสียชีวิตของคุณหญิงพันราย หญิงชราผู้อภิปราย และเป็นเจ้าของคฤหสถานหลังนี้ ที่ถูกพบเป็นศพในห้องทำงานส่วนตัว สภาพศพบ่งชี้ว่าเธอไม่ได้เสียชีวิตอย่างธรรมชาติ และสิ่ง ที่หายไปจากที่เกิดเหตุมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น คือกล่องเครื่องประดับประจำตระกูลวรเศรษฐ์ที่ตกทอดกันมาหลายชั่วอายุคน กล่องใบนี้มีความสำคัญมากกว่าแค่ทรัพย์สิน มันเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจความลับ และบางสิ่งที่ดำมืดที่ถูกซ่อนไว้มานาน และวันนี้เราจะมาเปิดกล่องปริศนานี้ไปพร้อมๆกัน ว่ามันจะนำพาเราไปสู่ความจริงอันใด เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ สภาพห้องทำงานของคุณหญิงพลังราย สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน